ครับ Happy New Year ครับทุกคน Happy New Year ครับ
อ่า วันเด็กแล้วเนาะ
ขอบคุณครับวันเด็ก
เออไม่ผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไงรู้สึกว่าได้ Happy New Year ทุกคน
อ่าวันนี้ก็คือมาในธีมงานวันเด็กเลยเลโก้
ได้ครับ
ใช่ก็คือตามผู้ปกครองแล้วเราสองคนเป็นเด็ก
อ่าให้อยู่
วันนี้เราอยู่
เชื่ออยู่
วันนี้เราก็มางาน LEGO กันที่พารากอนไงเขาหาดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับผม
อะยังไงบ้างเมื่อกี้มีกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
กิจกรรมเมื่อกี้ก็มีการแบบต่อ LEGO แบบไร้ขีดจำกัดเขาเรียกว่าอะไร
อุ้ยเอาจริงเป็นเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากเลยนะมันไม่เหมือนอีเวนต์ปกติตรงที่เป็นการนั่ง
การจัดโต๊ะแบบนั่งแบบเหมือน fine dining อ่า
fine dining แต่เป็น fine dining ที่ให้ต่อ LEGO กันแบบว่าไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการบังคับให้ปรับแต่งอะไรให้ต่ออะไรก็ได้ตามจินตนาการ
เดี๋ยวตามนี้เข้าไปเลยลูก
เออให้แล้วแต่จินตนาการ
ซึ่ง เหมาะกับนิวมากเพราะนิวเขาเป็นคนแบบไม่ชอบ
หายใจฮึดทำตัวรีบ
ทำไมมันช่วยสร้างสมาธิหรือยังไง
เข้ามา เข้าไป
ก็
เสริมสร้างจินตนาการ
มีการฝึกจินตนาการ
ทำตัวรีบ
แล้วก็แบบเรารู้สึกว่าทำอะไรที่มันอยู่ในกรอบมันจะแบบน่าเบื่อ
เออ
ถ้าเกิดการที่แบบได้เสริมสร้างจินตนาการอย่างนี้มันจะแบบเป็นการแบบฉีกกรอบ
ใช่ สนุกมากจนแบบเหมือนต่อจนลืมแบบว่าเขาจะเรียกที่เวทีตกใจเลยเพราะว่ายังไม่รู้จะต้องทำอะไร
อ่า
มัวแต่ต่อโฟกัสที่ต่อ LEGO
แล้วนี้ลูกมาควบคุมเรายังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างยังไงเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับพ่อพ่อ
เออ
วันนี้ลูกมาคอยควบคุมว่าเออคอยดูว่าอย่าให้ป๊าป๊าเพราะว่าแต่ต่อ
ตื่นเต้นไหมคะลูก
LEGO เพลิน
อ๋อตื่นเต้น
อ๋อ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ที่สุดตื่นเต้นที่สุด
ว่าไงนะเสียงไมค์ไม่เข้าเสียงไมค์ไม่เข้า
แล้ววันนี้
ตามมาอยู่นี่ครับลูก
วันนี้สั่งร้องเพลงด้วยร้องเพลงเยอะเลยวันนี้
เออ อ่า
อ๋อ
อ่าอะไรนะอะไรนะ
พ่อ
พ่อพ่อให้ยืมไมโครโฟน
พ่อให้ยืมพ่อยืมไมโครโฟนซังรู้สึกประทับใจพ่อพ่อมาก
เพราะเพราะปกติเพราะไมค์ไมค์ของ
ลองชัด
แกจะเป็นของงานแล้วไมค์ของงานเขาจะไม่ค่อยดูดเสียงเท่าไหร่ เลยสลับกัน
แต่ที่ร้องเพลงชัดมาก
อย่างนี้วันนี้วัน
ชัดมาก
ใช่ ใช่
ชัดกว่าพ่อพ่ออีก
เออ ก็มาสลับไมค์กันไง
ไม่พ่อพ่อเป็น feel การร้องแบบ Gen Z ไง Gen Z การร้อง Gen Z จะติดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว
วันนี้ยายซังมาดูแลพ่อพ่อดื้อไหมครับ
สลับบทเนอะสลับบทกันเนอะอันเนี้ย
อ่าไม่ดื้อ
ขังลูกเลย
เออ
อ่ะ
พ่อพ่อกับป๊าป๊าแบ่งค่าตัวไหมลูก พ่อพ่อกับป๊าป๊าแบ่งค่าตัวไหมลูก
หันไปดูหน้าพ่อพ่อกับป้าด้วย
แบ่งให้อยู่แล้ว
แล้วก็ได้เยอะกว่าพ่อพ่อป๊าป๊าด้วย
เออ
อ่าวันละหนึ่งร้อยพอไหมลูกเดี๋ยวนี้พอไหม วันละร้อยพอไหมลูก อ่า
ร้อยสิบสองวันนะครับร้อยสิบสองวัน
กินเยอะซะด้วย
สองวันด้วย
แล้วเราร้อยห้าสิบหนูซื้ออะไรบ้างร้อยห้าสิบหนูซื้ออะไรบ้างในวันหนึ่ง กินข้าว เอาไปเลี้ยงน้องๆด้วยไหม
แล้วก็ซื้อ LEGO ต่อด้วยใช่ไหมที่โรงเรียน มีข้าวของตัวเองแล้วก็
นี่
เลี้ยงน้อง
ซื้อข้าวเลี้ยงน้องๆแล้วก็ซื้อ LEGO ต่อ
อ่า
ร้อยห้าสิบ
อ่า
ในงบเท่าไหร่นะคะบาง
สามตัว
ไม่ในงบกี่บาท
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบแล้วข้าวซังกินอะไรลูกร้อยห้าสิบเป็นเนื้ออะไรลูกเนื้อวากิวไหม
ร้อยห้าสิบดอลครับร้อยห้าสิบดอล
ไปที่ไหนอ๋อดอนดอน
ร้อยห้าสิบดอล
โอเค
แต่กินเนื้อวานไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันอร่อยกินไม่ได้
อ่ะ
อ๋อเป็นบัตรชน
อ่า
อ๋อไม่ถึงผ่าน
เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์
ยายซังยายซังวันนี้ชวนยายยายไปงานแฟนมีตก่อนเร็ว
แต่มิตรเราเป็นไงบ้างอ่ะ
เออ
ขายเลยขายกันเลยยายซังขยับตรงไม้หน่อย
นะขายบัตรขายนะโอ้ย
อ่าสั่งสั่งลูกมา
ขยับหน่อย
ยายซังพูดภาษาอังกฤษเลย
วันนี้วันนี้อยู่ๆได้โปรโมทฟรีลูก
งานเยอะพ่ออีกตอนเนี้ย
เออโปรโมทเข้ามายายซังโปรโมทงาน
โอ้ยสื่อเต็มเลยโปรโมทฟรีงานเขา
ใช่มันเป็นยังไงครับ
ซื้อบัตรในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้
อ่า
แล้วก็ เขาเรียกว่าออนเหรอ
on air ไม่ใช่เอาแสดงจริงลูกแสดงจริง
ไปดูที่ยี่สิบแปด แสดงจริงแสดง
แสดงจริงในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ
อ่า
อ่า
คุณยายมาดูกันเยอะๆนะคะ
ยายซังมี
ที่ยูเนียนมอลล์
แล้ว ที่อยู่ในมอลแล้ว international เจเจทำไงครับที่บินมาดูไม่ได้
เออ
ไม่เป็นไรค่ะบางทีแบบเป็นไลฟ์สด
มีไลฟ์สดด้วย
อ่า
international เจเจที่บินมาไม่ได้ดูไลฟ์สดได้
ซื้อได้ด้วย
ยายซังรู้สึกไงว่าหลายคนอยากขึ้นเป็นแขกรับเชิญเราเรามีวิธีเลือกแขกรับเชิญเรายังไงบ้าง
ด้วย
เอาคนที่เราสนิทอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ
ใครสนิทกับเราบ้าง
ไม่มีก็เลยยังหาไม่ได้ครับตอนนี้ยังไม่มีแขก
อ๋อใช่
อ๋อเขาได้กับทุกคน
อ่า
เออ
คุณยายเจ๊เจ๊หรือทุกคนอยากมาร่วมงานกับเราก็สามารถติดต่อกับมากับพ่อพ่อได้เลยนะ
อ่า
เออ ต้อง casting ก่อนไหมลูกคือเป็นการต้อง
ต้อง cast
cast ก่อนไหม
หรืออยากคะอยากจะดูงานคู่ก็ได้
โอ
เออ้ งานเดียวไม่รู้งานเดียว
ขายงานพ่อด้วยขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างพ่อกับฝากย้ำอีกทีว่าขายบัตรเมื่อไหร่แล้ว
เออ
โอเคครับผม
ก็
อยากให้น้องได้พักกินนม
ก็สำหรับใครนะครับ ที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้เรามีผู้แปลภาษาเมซันนะครับ
คุณแบงค์จ๋าเชิญค่ะ
ครับผมก็วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับผมสำหรับ fan meeting นะครับผม Polcasan แล้วก็ TayNew นะครับผมก็จะมีขึ้นที่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมที่ยูเนียนฮอลล์ยูเนียนมอลล์ครับผมก็วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับ สิบโมงตรงนะครับกดบัตรได้ทาง Thaiticketmajor ONline นะครับผมแล้ววันที่ สิบแปด นะครับถ้าเกิดบัตรยังเหลืออยู่ก็สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางนะครับก็มีไปที่สาขาก็ได้หรือว่า ONline ก็ได้
ใช่ครับเราเราประกันว่าจะมีแต่ความน่ารักนะครับเพราะว่าในงานเนี่ยจะเป็นเอ่อ
ได้
fan meeting feel แบบว่าแบบเอ่อเป็นประชุมผู้ปกครอง
อ๋อให้กำลังใจลูกหลาน
มีพ่อพ่อป้าป้าแล้วก็มีเนี่ยแล้วก็มีคุณยายเจ้มาเป็นพยานว่าเออเด็กคนนี้เป็นเด็กตั้งใจเด็กดีหรือเปล่า
เออโอเคอนุบาล feel นั้น
เออเอาสมุดพกมาด้วยเลย ก็จะมีแต่ความบรรยากาศความน่ารักและความ cheer up กัน
ใช่แล้วใครไม่มาก็โดนเจ็ดชื่อ
ใช่
โอเคครับ
อ่ะบ๊ายบายคุณยายก่อนบ๊ายบายคุณยาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายคุณยายเจ๊ครับคุณยายเจ๊บ๊าย
บ๊ายบายค่ะ
ชูมือสูงสูงมือชูมือสูงสูง
บาย
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับลูกบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
เดินเป็นปูเลย
ขายเองได้ด้วย
อ่ะพ่อพ่ออยู่ต่อ
อ่าเริ่มเลย
อ้าว
อยู่ต่อ
อ่ะต่อ
ยังไม่ยังไม่ปล่อยเหรอ
ยัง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 อ่ะพี่เตเลยพี่เตเลยเพราะพี่เตต้องไปหกโมงครึ่ง
โพสต์แรกแห่งปีก็สะเทือนเลยค่ะ
เออโพสแรก
ครับ
โพสต์แรกก็สะเทือนเลยค่ะ
แห่งปี
เป็นไงบ้างครับ
เกลียดเกลียดมาก
คุณคุณมีความคิดยังไงในการที่คุณโพสต์ออกมาอย่างนี้
รู้สึกว่าเกลียดมากว่าเหมือน
เราคนแรกเลยนะรีโพสคนแรกนะ
ให้เด็กออกไปก่อนอ่ะเหมือนว่า
ใช่ไง
ใช่ต้องแยกแยะไงเดี๋ยวมีดราม่า
คุณคุณ คุณมีความ คุณคุณมีความคิดยังไงบ้างสำหรับโพสต์นี้ครับ
โพสต์นี้อ่ะ ไม่คือจะบอกว่าอันนี้พูดตรงคือ มันไม่ได้เป็นเราไม่ได้โดนอะไรหรอกแต่เราเห็นเรื่องสิ่งนี้มันแบบมันนานแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
ไม่ใช่นักข่าว
ก็เป็นการเขาเรียกว่าความปรารถนาดีที่มีให้กับเออแต่แบบไม่
เพราะว่าเพราะว่าสังคมในการโลกโซเชียลอะไรมันจะได้น่าอยู่ขึ้นไม่ใช่แบบว่าอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์โดยที่แบบใช้แค่ใส่ไขสันหลังคิดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ใช่
เอออุ้ยเขาจำทุกประโยคเหมือนกันช่วยกันคิดปะเนี่ย
ใช้สมองนิดนึง ไม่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 อันนี้ตีความออกมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
ช่วยกันคิดโพสปะเนี่ย
ไม่เราจะรู้สึกว่าเหมือนแบบ บางทีมันมันง่ายเกินไปที่แสดงความเห็นเลยทำให้คนแบบเหมือนว่าเออพอง่ายเกินไปมันเลยคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยไม่ค่อยเออไม่ค่อย
ใช่
ช่วยเหยียบ
แคร์กับผลกระทบหรือแคร์ใจคนอื่นหรือมีความ
คือหลังๆอ่ะโดนฟ้องกันเยอะก็เริ่มแบบเบากันลงแต่ว่าบางคนก็ยัง
อืม
เรามีเบาแล้วเหรอ
ไม่รู้ มันก็ยังไม่รู้ว่าแบบมีการฟ้องกันคือจริงๆแล้วแบบ
ไม่โดนกระตัวก็ไม่รู้ไง
ชาวแบบว่าเหมือนว่าคนที่แบบคนที่เขาโดนต่อว่าหรือบางทีเขาก็ไม่อยากจะยุ่งยากไปฟ้องอะไรบางทีถ้าเกิดมันทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าทำให้เขาแบบรู้สึกแย่มากเกินไปเขาก็อาจจะแบบเอาเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบ ผมว่าเป็นการเตือนมากกว่า
จริงๆแต่ว่าเหมือนแบบ
เตือนจิต
โลกโซเชียลมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่เจอกัน connect กันได้เพราะฉะนั้น connect กันในทางที่ดีมันก็ดีกว่าป่ะหมายถึงว่าเนอะ
ให้มันสังคมโซเชียลมันน่าอยู่ไม่ต้องแบบ toxic ไม่ต้อง
ใช่
คือสังคมเราวุ่นวายมากพออยู่แล้ว
อะไรอย่างนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าถ้ามันแค่เรื่องง่ายๆยังทำไม่ได้แต่ว่านั่นแสดงว่าการคอมเมนต์เนี่ยมันเกินความสามารถในการทำ
ตัดสินใจนานไหมกว่าที่เราจะเออ
ไม่ฮะไม่ได้นานนะ
ตอนนั้นเลย
ก็นั่งพิมพ์
แล้วเราขัดเกลานานไหมเราขัดเกลาเออ
ไม่ก็พิมพ์พิมพ์ไปคือตอนแรกเห็นมันมีเรื่องอ่ะแบบเพื่อนๆใน
เออ
หลายๆเรื่องใช่ไหม
ค่ายเราโดนเยอะแบบ เห็นน้องบุ๊กก็โดนอะไรเงี้ย
น้องบุ๊กโดนเป็นไง
อะไรนะครับ
น้องบุ๊กก็โดนเรื่องที่แบบว่าตามที่สนามบินอย่างนี้
ไอ้อย่างนั้นคือน้องบุ๊กโดนเรื่องตามแล้วก็มีคนที่รู้สึกว่าเราแสดงความเห็นว่าทำไมล่ะ คุณต้องยอมรับมันมันคนละนึกออกไหมการการ
แล้วประเด็นกันเนาะ
เรื่องคนสาธารณะ
พวกเราเนี่ยพวกเราเนี่ยเอาจริงเราเราเจอทุกคนเรา friendly เราให้ถ่ายแล้วแต่ว่าการติดตามโดยที่เป็นลักษณะของซาแซงมันอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่อันนี้เขาพอเขาไม่เข้าใจเขาก็มาพูดว่าแบบเหมือนเราควรจะรับสิ่งนี้ให้ได้ ตามไปหน้าบ้านอย่างนี้มันโอเคมันนึกออกไหมมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบริบทเนี่ยเราเรานี่ถือว่า nice มากในการที่จะแบบเจอคนแล้วเราอย่างบุ๊กถือว่าเขาเป็นคน nice มากเวลาเจอแบบแฟนๆของเขาอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เพราะเหมือนเหมือนเอมมี่ก็โดน
เป็นตัวแทนหมู่บ้านรู้สึกไงเรา
ใช่ ใช่เพราะว่าเต้รู้สึกว่าตั้งแต่ปลายปีมาแบบน้องๆในค่ายเราโดนกันเยอะมากเลย
เรื่องแสดงว่าแสดงว่าเตก็รู้สึกคำว่า
อะไรที่มันเป็นจุดจุดแตกหักกับเราเรารู้สึกว่าเราต้องโพสแล้ว ใจเย็นนะคุณหนุ่มแป๊บนึงนะ
อะไรคะ เตก็รู้สึกคำว่าเขาจะยกมาว่าคำว่าคนสาธารณะ ตรงนี้รู้สึกไงคำนี้เพราะว่าเหมือนว่าเอามาแย้งหรือเนี้ย
อืม ก็มาสิ่งที่เขาพูดมันเข้าใจได้แต่ว่ามันมันต้องมีขอบเขตของมันนะครับคำพูดคำมันมีขอบเขตของมันอยู่แล้วแล้วเราเชื่อว่าเราเนี่ย รู้จักขอบเขตนั้นดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอน ไม่เรารู้จักขอบเขตของเราดีถูกปะเราเรารู้ตัวในการที่จะเป็นคนสาธารณะอยู่แล้วว่าเราควรทำประมาณไหนอะไรเงี้ยเราเรามี boundary ของเราว่าเราแบบเออเท่าซึ่งเราแต่ว่าเราถือว่าเราให้
เราเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่
ให้พื้นที่
friendly แบบ
ใช่
มากแล้วแต่ว่าแบบคือแบบเวลาเจอใครหรือยังไงเราก็แบบว่าทักทายคุย
อืม เออ
ใช่
อย่างหลายคนก็ชื่นชมของเต้เหมือนกันว่าใช้ภาษาได้สละสลวยมาก
ทุก
เออ
เขาบอกว่าเราเราเหมือน
บรรทัดอ่าน อ่านได้สะดุดดีค่ะ
เหมือนเตมีคลังคำศัพท์ในราชบัณฑิตย
ก็พอเขาอ่านแล้วปุ๊บรู้รู้เลยว่าไม่ใช่เด็ก
สถาน
Gen Z อ่ะ
ยังไงยังไงวิเคราะห์วิเคราะห์ตอนที่เราต้องรีต้อง repost เรารู้สึกไง
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเสร็จเนี้ยเดี๋ยวโพสต์ด่ามึงอีกตัว
รู้สึกว่า
เลยเหรอเลยเหรอ
ในหัวในหัวมีแล้วเหรอ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์แล้ว
วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์
เพราะเขาพูดเขาค่อนข้างจะแบบเป็นคำแบบที่แบบเอ่อค่อนข้างที่แบบใช้คำโบราณ
ค่อนข้างเอาจริงๆเด็กบางคนอาจจะอ่านแล้วงง
ไม่ไม่อยากให้คำพวกนี้มันสูญพันธุ์ไปไง
อ๋อ
ให้มันอยู่ในโซเชียลให้มันให้มันยังแบบเด็กอ่านแล้วมันยังรู้สึกเออยังผ่านตาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจง่าย
ทีนี้เด็กๆจ้วง
เข้าใจ
เข้าใจง่ายเลย
เลย
ง่ายเลย
เข้าใจง่ายเลย
อยากอนุรักษ์คำศัพท์ไทยว่างั้น
ครับอายะย่าของ
อ๋อ
ยิ่งยิ่งเป็นเดี๋ยวยิ่ง
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
มาที่ไป
ยิ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นงานวันเด็กใช่ไหมก็อยากให้เด็กๆแบบเออได้เรียนรู้ภาษา
ใช้คำว่า ซึ่งก็ใช้คำพวกนี้
ไม่ก็คือเป็นอนุรักษ์เรื่องภาษาด้วย
อ่ะแล้วพวกเราคิดว่าหลังจากที่เราโพสต์ไปแล้วมันเกิด impact ยังไงบ้างหรือเกิด
ก็ไม่ได้เกิดอะไรก็คนก็ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรอยู่ดีครับ
มีแรงกับเพื่อนมามีแรงกับเพื่อนมาเพราะหลายคน repost
คือถ้าคนคิดไม่ได้ เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่ถ้าคนคิดไม่ได้ก็
ไม่แต่ว่าใครจะเห็นด้วยใครจะ
พูดไหน
คิดไม่ได้
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองอ่านดูก่อนแล้วก็เขาเรียกว่า ลองวิเคราะห์ดูแล้วคิดว่าเออถ้ารู้สึกยังไงก็ลอง มันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะเห็นแล้วตีความออกมายังไงแต่ว่าเราก็บังคับเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆนะจริงๆก็โลกโซเชียลจริงๆผมว่ามันก็มีหลายด้านแหละมีทั้งคนที่แบบมี education แล้วมีทั้งคนที่แบบยังไม่ได้แบบมีการแบบเข้าถึงสังคมในการแบบที่ดีขนาดนั้นผมว่าก็การที่ทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นมันแบบทั้งไม่เจอหน้าและเห็นหน้าผมว่าจริงๆแล้วแบบเราจะแบบไปว่าคนอื่นหรือว่าให้ร้ายคนอื่นทำไมอะไรเงี้ยผมว่ายิ่งดีไม่ยิ่งพูดจากันดีๆยิ่งดีกับทุกคนบนโลกนี้อยู่แล้ว
เป็นไรไปไหน
เขาบอกว่าหมดเวลาเขาก็เสร็จ
หมดเวลา
ให้ไม่ได้เปลี่ยนตัว
ได้ยินด้วยได้ยิน
เสร็จ
อ่า
ใครต้องมอง
อ่ะเราขึ้นมาก่อนขึ้นมา insert ก่อน
ไม่ถ่ายรูปก่อน
ยิ่งเสียเวลากว่าเดิม
หมดเวลา
โอเค มองตรงไปก่อนเอามองข้างก่อนมองข้างก่อน